สื่อภาษามือเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ ผู้พิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมาย สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ และสามารถทำตามได้อย่างมืออาชีพ แนะนำให้ทุกท่านดูคลิปวิดีโออย่างน้อย 2 รอบนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำวุ้นกะทิใบเตยกันค่ะ วุ้นกะทิใบเตย หลายคนคงเคยพบ เคยเจอตามตลาด หรือเคยซื้อมารับประทานกันบ้างแล้ว รู้ไหมว่าวุ้นกะทิใบเตยมีวิธีทำที่ไม่ยุ่งยาก ใช้อุปกรณ์น้อย และส่วนผสมก็น้อยด้วยค่ะ ทำให้เราสามารถทำขายเพื่อสร้างอาชีพได้ง่ายๆ เราไปดูวิธีการทำวุ้นกะทิใบเตยกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ หม้อหูเดียวหรือสองหูก็ได้ค่ะ ถาดขอบตรงขนาด 11 x 7 นิ้ว สูง 1 นิ้ว ทัพพีหรือกระบวย วุ้นกะทิใบเตยจะประกอบไปด้วย วุ้นใสกลิ่นใบเตย เราจะเทไว้เป็นฐาน และวุ้นกะทิเราจะเทเป็นหน้าด้านบน เราไปเริ่มทำส่วนของวุ้นใบเตยกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ น้ำใบเตยเข้มข้น 50 กรัม น้ำตาลทราย 100 กรัม เพิ่มหรือลดความหวานได้ ผงวุ้น 8 กรัม หรือ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าส่วนที่ 1 450 กรัม น้ำเปล่าส่วนที่ 2 50 กรัม นำใบเตยที่หั่นไว้ขนาด 1 นิ้ว ใส่ลงไปในโถปั่นได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่มีโถปั่นก็สามารถใช้ครกแทนได้นะคะ เติมน้ำเปล่าลงไป 500 กรัม เริ่มปั่นได้เลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปกรองกันค่ะ วางกระชอนบนอ่างผสม ผ้าขาวบางพับครึ่ง แล้ววางคลุมบนกระชอน แล้วก็เทใบเตยที่ปั่นแล้วลงไปค่ะ ใช้ช้อนหรือไม้พายเขี่ยใบเตยออกมาให้หมด จากนั้นเราจะจับมุมของผ้าขาวบางทั้ง 4 มุม จับมารวมกันแบบนี้ค่ะ รวบทั้งหมดแล้วบิดเลยค่ะ บิดจนแห้งแบบนี้เลยค่ะ น้ำใบเตยเข้มข้นพร้อมใช้แล้วค่ะ เริ่มจากน้ำเปล่า ส่วนที่ 2 50 กรัม เทผงวุ้นลงในน้ำเปล่า คนให้ผงวุ้นจมน้ำให้หมด คนให้วุ้นแตกไม่จับตัวเป็นก้อน แช่ทิ้งไว้ 10 นาที ต้มน้ำเปล่า ส่วนที่ 1 450 กรัมจนเดือด พอน้ำเดือด ลดไฟเป็นไฟอ่อน ใส่ผงวุ้นที่แช่น้ำไว้ลงไป คนไปในทิศทางเดียวกัน ประมาณ 4 นาที ครบ 4 นาทีแล้ว ให้ใส่น้ำตาลทรายลงไป คนให้น้ำตาลละลาย ตอนนี้น้ำตาลละลายแล้วนะคะ เคี่ยวต่ออีก 1 นาที ครบ 1 นาทีแล้ว ใส่น้ำใบเตยลงไป คนไปตลอดเลยนะคะ ครบ1นาทีแล้ว เทใส่พิมพ์ได้เลย เทลงไปทั้งหมดทีเดียวเลยค่ะ ตั้งพักไว้ที่อุณหภูมิห้อง หรือนำไปแช่ตู้เย็นก็ได้ พอวุ้นใบเตยเซ็ตตัวประมาณ 50% แล้ว หรือเมื่อสัมผัสแล้วหน้าวุ้นเริ่มตึง เราจะมาต้มวุ้นกะทิกันค่ะ หัวกะทิ 400 กรัม น้ำตาลทราย 80 กรัม เกลือ 2 กรัม หรือเศษ1/4ช้อนชา น้ำเปล่า 50 กรัม ผงวุ้น 8 กรัม หรือ 1 ช้อนโต๊ะ ขั้นตอนแรก แช่ผงวุ้นในน้ำเปล่า เทผงวุ้นลงในน้ำ คนให้ผงวุ้นแตกตัว ไม่จับกันเป็นก้อน แล้วแช่ไว้ 10 นาที มาต้มวุ้นกะทิกันค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปในหม้อ ตามด้วยผงวุ้นที่เราแช่ไว้แล้ว ใช้ไฟกลางในการต้ม คนไปเรื่อยๆจนครบ 4 นาทีค่ะ วุ้นห้ามเดือดนะคะ ครบ 4 นาทีแล้ว ใส่น้ำตาลทรายลงไป ใส่เกลือ คนให้เกลือและน้ำตาลละลาย และเคี่ยวไปอีก 2 นาทีค่ะ ระหว่างนี้เอาวุ้นใบเตยมารอได้เลยค่ะ ครบ 2 นาทีแล้ว ปิดไฟค่ะ เทวุ้นกะทิลงไปบนวุ้นใบเตยได้เลยค่ะ ตักฟองอากาศออก พักไว้ให้เซ็ตตัว 30 นาที ครบเวลาแล้วมาตัดกันค่ะ ใช้มีดแบ่งครึ่งก่อน แล้วก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่งค่ะ สามารถใช้ไม้บรรทัดวางไว้ได้นะคะ หมุนถาดเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็แบ่งครึ่งเหมือนกันค่ะ แบ่งครึ่งเหมือนเดิมค่ะ ด้านนี้เราจะแบ่งเป็น 3 ส่วน หรือจะตัดเป็นชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะ หรือจะขายยกถาดก็ได้เช่นกันค่ะ ก่อนตักวุ้นออกจากถาด ค่อยๆกดวุ้นให้แยกออกจากขอบถาดก่อนนะคะ กดให้มีช่อง แล้วเอาไม้พายตักออกมาค่ะ จะได้เป็นชั้นแบบนี้นะคะ ค่อยๆตักออกมาเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ วุ้นกะทิใบเตย
สูตรในการคำนวณต้นทุนวัตถุดิบคือ น้ำหนักที่ใช้ คูณ ราคาเต็มของวัตถุดิบ หารด้วยน้ำหนักเต็มของวัตถุดิบ จะเท่ากับต้นทุนของวัตถุดิบที่ใช้ น้ำหนักเต็มของวัตถุดิบแต่ละชนิดขึ้นอยู่กับขนาดบรรจุด้วย ตัวอย่างเช่น น้ำปลา 1 ขวด น้ำหนักเต็ม 700 กรัม เกลือ 1 ถุง น้ำหนักเต็ม 100 กรัม หรือผงวุ้น 1 ห่อ น้ำหนักเต็ม 25 กรัม ดังนั้น น้ำหนักเต็มที่เอามาหารจึงต้องเปลี่ยนแปลงไปตามน้ำหนักเต็มของวัตถุดิบแต่ละชนิดด้วยนะครับ
สำหรับท่านใดที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจ สามารถดูซ้ำได้ที่ Facebook และ YouTube ท่านใดที่มีปัญหาหรือข้อสงสัย สามารถส่งข้อความหรือคลิปวิดีโอมาได้ที่ Facebook สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ